นี่ก็อยู่ที่อ่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองตีดูครับว่าจะกัดไหม อ้าวกัดแล้วครับ มาแล้วกัดเลยสายวิ่งแล้ว อุ้ยปล่อยก่อน มาแล้วก็กัดเลย ครับอยู่ข้างล่างเลยครับ กัดดุด้วยครับกัดแล้วพาสายวิ่งเลย <laughs> กัดปุ๊บสายวิ่งปั๊บเลยอะ หายแล้วกัดไม้แรกหายเลย ลองตีร่องนี้ดู ลมแรง ตีหน้านี้เลยนะ นี่ครับย้อนตรงหน้ามาเลยนะ น่าไง งับมับเข้ามาเขาให้ มับเขาให้ มาแล้วนะ กลัวตาเบ็ดมันไม่เปิดอ่ะ นี่ไง นี่ไงกบใหญ่ ตัวเบลอเลยฮะ นี่ โอ้โห เข้าปากบนนะครับ นี่หมายอ่างครับหมายอ่าง ไหนเราน่าจะปล่อยไปนะไม่เอา ไม่เอาไม่อยากกินกบ อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยไง ครับกบแต้มแรก ไซส์สวยๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับว่าจะเป็นกบหรือจะเป็นปลา ไปครับ